สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะสำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสาม นะคะ ห้าสิบสาม เราจะมาคุยกันเรื่อง Hokkaido Bus Pass นะคะ ใน อี พี ที่ สี่สิบสี่ ถ้าใครยังไม่ได้ ฟังนะคะ เรามีแนะนำตัว Japan Bus Pass ไปให้นะคะ ในการที่จะ plan การท่องเที่ยวระหว่างเมืองนะคะ ในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ย นอกจากการใช้รถไฟนะคะ ซึ่งคนก็รู้จัก เจ อาร์ Pass กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ ก็ยังมีวิธีการเดินทางระหว่างเมืองโดยรถบัส หรือว่า Intercity Bus หรือว่าเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ Night Bus ก็แล้วแต่เป็นบัสกลางคืน บัสกลางวัน เป็น Highway Bus แล้วแต่เขาจะเรียกนะคะ ในตัว Japan Bus Pass ที่เราเคยแนะนำกันไปใน อี พี ที่ สี่สิบสี่ เนี่ย เอ่อ เราจะมีบอกไว้นะคะว่าเครือข่ายของการใช้ Japan Bus Pass ตัวนั้นเนี่ย ไม่ครอบคลุมถึงโซนที่เป็นฮอกไกโดกับโอกินาวา โอกินาวายกเว้น ยกเว้นไว้เป็น เป็นกรณีพิเศษ เพราะว่าเขาเป็นเกาะที่ห่างไกลนะคะ แต่ว่าฮอกไกโดซึ่งเป็นจุดหมายที่คนไทยนิยมไปอีกที่หนึ่ง สำหรับการเดินทางภายในฮอกไกโด ถ้าใครจะเที่ยวแบบฮอกไกโดแบบ เต็มสูตรนะคะ ทั้งเกาะเลยเนี่ย ในการเดินทางในโซนต่างๆของเกาะฮอกไกโดเนี่ยมันค่อนข้างจะไกลกันพอสมควรนะคะ แล้วก็เกาะฮอกไกโดเองเนี่ยแบ่งออกเป็น ใหญ่ๆ แบ่งเองนะคะ ไม่ได้มี ไม่ได้มีสูตรตำราใดๆมาบอก คือเขาจะแบ่งเป็นสองโซนค่ะ เป็นโซน ตะวันตกนะโซนซ้ายกับโซนขวา โซนขวาเนี่ยมันจะเป็น เป็น เป็นเหมือนกับเป็นอุทยานแห่งชาติ จะเป็นสถานที่เที่ยวแบบธรรมชาติ เป็น เป็น เอ่อ เป็นการ อย่างเช่นการร่อง ล่องเรือ เอ่อ เรือตัดน้ำแข็งอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะอยู่ในโซนตะวันออกนะคะ ซึ่งก็อยู่ค่อนข้างจะไกลจากตัวสนามบิน คือสนามบินซัปโปโรชิโตเซะเนี่ยพอสมควรเลยทีเดียว ไกลมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งโซอุนเกียว ไม่ว่าจะเป็นบลูพอน แถบนั้นที่ออกไป เอ่อ ทะเลสาบอาคารคูชิโร่โอบิฮิโร่ต่างๆที่เป็นทุ่งกว้างๆเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ไกลออกไปนะคะ แล้วก็ จุดหมายที่ว่าเนี่ย มันก็ไปถึงโดยรถไฟละค่ะ แต่ว่าการที่จะเจาะเข้าไปในแต่ละโซนของการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ยังต้องต่อจากรถไฟออกไปอีกนะคะ ต่อจากเส้นทางรถไฟออกไปอีก เพราะฉะนั้น การใช้ รถทัวร์หรือรถบัสในการเที่ยวเนี่ยมันก็จะ สะดวกมากกว่านะคะ เพราะว่าไม่ต้องไปต่ออีกต่อหนึ่ง เพราะยังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราไป ไปโดยรถไฟนะคะ จากซัปโปโรแล้วก็เดินทางออกไปอย่างเช่นโอบิฮิโร่หรือว่าไปทาง คูชิโร่นะคะพวกนั้นเนี่ยก็จะต้อง จะต้องมีการต่อด้วยด้วยด้วยรถอย่างอื่นรถการเดินทางแบบอื่นอีกต่อหนึ่งอยู่ดีนะคะ ทีนี้ในตัว ฮอกไกโดเองเขาก็เลยมีเครือข่ายของการ ให้บริการรถบัสหรือรถ highway bus หรือ intercity bus ก็แล้วแต่นะคะแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นทางไกลหรือทางใกล้เนี่ยเขาจะมีเครือข่ายแล้วก็มีทำออกเป็น pass ออกมานะคะ pass ของเขา จะบริหารจัดการโดยเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท บัส ดอท ฮอกไกโดเอ็กซ์ ดอท คอม นะคะลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ตัวนี้นะคะแล้วก็จะเห็นว่าเขาขายตัว Hokkaido Bus Pass นะคะโดยที่คนที่จะซื้อ Hokkaido Bus Pass ได้นะคะจะต้องเป็นผู้ที่ถือพาสปอร์ตต่างประเทศ นะได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นก็คือเป็น ถ้าไม่ใช่คนที่ถือสัญชาติหรือถือพาสปอร์ตญี่ปุ่นเนี่ยซื้อได้หมดเลยแม้กระทั่งว่าคนที่ทำงานอยู่ใน ญี่ปุ่นนะคะคือไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะคะแต่ว่าเป็นเป็น คนที่ถือพาสปอร์ตที่เป็นต่างชาติทั้งหมด แม้กระทั่งการทำงานอยู่ในญี่ปุ่นก็สามารถจะซื้อตัวนี้ได้นะคะแล้วก็การซื้อเนี่ยจะต้องซื้อไปเป็นซื้อไปเป็น voucher ก่อนคือซื้อเป็น ซื้อโดยออนไลน์นะคะเข้าไปในเว็บไซต์ตัวนี้แล้วก็เข้าไปซื้อออนไลน์นะคะสมัครเป็น member การใช้เพจก่อนนะคะแล้วก็ซื้อออนไลน์ไปเลยแล้วเวลาที่ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เป็นเหมือนกับเป็นอีเมลนะคะเป็น e-ticket มาแล้วก็ต้องเอาอีเมลนั้นเนี่ยไปแลกเป็นตั๋วออกมาอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดในการแลกตั๋วก็จะบอกอีกทีนึงในตอนท้ายพอดแคสต์อีกทีนะคะแต่ตอนนี้ขอแนะนำก่อนว่าใน Hokkaido Bus Pass เนี่ย มันแบ่งออกเป็นสองประเภทของ ของ pass นะคะประเภทแรกเขาจะชื่อว่า Hokkaido Intercity Bus Pass นะคะโซนที่จะใช้ได้เนี่ยจะเป็นโซนเอาง่ายๆว่าเป็นโซนตะวันตกนะคะคือเป็นโซนซัปโปโรนะคะซัปโปโร นิเซโกะนะคะโจซังเค นะคะแล้วก็ โอตารุแถบนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะพวกนี้ก็จะเป็นแบบค่อนข้างจะเป็นเมืองนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ครอบคลุมใน ฮอกไกโดที่เป็นไฮไลท์ของของการท่องเที่ยวฮอกไกโดถ้าเกิดใครไปฮอกไกโดครั้งแรกนะคะ ตัวนี้ก็ก็ cover แล้วนะคะในการที่จะเที่ยวฮอกไกโดที่เป็นค่อนข้างจะเป็นไฮไลท์นะคะ ฮอกไกโด Intercity Bus Pass เนี่ย จะมี เขาจะมีเป็น เขาจะมีเป็นเอ่อ เป็นแบบสามวันนะคะราคา หกพัน เยนแล้วก็เป็นห้าวันนะคะราคา เก้าพัน เยน ก็ใช้ได้ที่เป็น Intercity หรือว่าแม้กระทั่งตัวบัสในเมืองเนี่ยเขาจะระบุมาเลยว่าอย่างเช่นบัสระหว่างสนามบินมาในเมืองซัปโปโรนะคะแล้วจากซัปโปโรต่อไปโอตารุพวกนี้ก็จะ cover หมดเลยนะคะแล้วก็ ในส่วนที่เป็น ไปนอกเมืองเนี่ยก็จะต้องดูอีกทีนึงว่า เป็นบัสที่ต้องมีการจองที่นั่งหรือเปล่านะคะหลักๆการที่จะต้องเอ่อต้องเข้าใจว่าต้องจองที่นั่งหรือไม่จองที่นั่งขึ้นอยู่กับว่า เขาจะระบุไว้ให้นะคะแต่ว่าหลักๆคือถ้าเกิดว่าเป็น night bus นะคะพวกนี้จะเป็นเป็นเป็นบัสข้ามคืนก็มีนะคะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นอ่าที่เป็นระหว่างเมืองไกลๆเนี่ยจะเป็นบัสข้ามข้ามคืนเป็น night bus ก็มีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเมื่อไหร่เป็น night bus เมื่อไหร่ ต้องจองตั๋วทุกครั้งต้องจองที่นั่งล่วงหน้าทุกครั้งแล้วการจองที่นั่งก็ต้องไปจองใน ในเว็บนะคะในเว็บที่เขาขายตั๋วนี่แหละค่ะก็ เสร็จแล้วก็จะต้องเอ่อนำตั๋วเนี่ยไปขึ้นตามจุดต่างๆนะคะ ทีนี้ สำหรับตัวตั๋วเนี่ย ของใครก็คือของคนนั้นนะคะ การการที่ ตั๋วเนี่ยไม่สามารถจะเปลี่ยนมือได้นะคะแต่ว่าคนคนนึงสามารถจะซื้อตั๋วได้หลายใบ นะอย่างสมมุติเราเป็นหัวหน้ากลุ่มอย่างเงี้ยค่ะเราจะซื้อตั๋วให้กับเพื่อนๆอีกห้าคนนะคะเราก็ใช้ account เราเป็นคนซื้อแล้วก็พ่วงเพื่อนไปอีกห้าคนแล้วก็ในการซื้อเนี่ยแต่ในในในการซื้อแต่ละครั้งเนี่ยเขาก็จะให้ระบุไว้ด้วยว่าเพื่อนๆที่พ่วงเรามาเนี่ยมีชื่ออะไรบ้างนะคะแล้วก็เวลาที่ไปแลกตั๋ว นะคะก็ต้องเอาพาสปอร์ตของทุกคนไปไปแลกนะคะแล้วก็ได้ตั๋วมาแล้วก็นำตั๋วนั้นน่ะตั๋วนั้นจะเป็นตั๋วเป็นเป็นตั๋วกระดาษนะคะแล้วก็ ขนาดไม่ใหญ่ขนาดจะใหญ่กว่าบัตรประชาชนไม่เยอะนะคะแล้วก็สะดวกกับการพกพาแต่ว่า ที่สำคัญคือหายไม่ได้ถ้าหายแล้วหายเลยนะคะหายแล้วก็ไม่สามารถจะมาจะมาเคลมในส่วนที่เราไม่ได้ใช้ได้อีกนะคะตัวนี้ก็จะเป็นข้อจำกัด ทีนี้อันนี้คือเป็นประเภทแรกของของ Hokkaido Bus Pass นะคะชื่อว่า Hokkaido Intercity Bus Pass หลักๆคือมันจะครอบคลุมในเมืองมากกว่า ในเมืองไม่ได้แปลว่านอกเมืองไม่ได้นะคะแปลว่าโซนที่เป็นเมืองของฮอกไกโดมากกว่าซัปโปโรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองนะคะเพราะว่า เขาจะใช้คำว่า Intercity Bus Pass นะคะอันนี้ สามวัน หกพัน เยนนะคะแล้วก็ห้าวัน เก้าพัน เยนนะคะถ้าเกิดใคร ต้องการจะ ใช้ตัวเดินทางโดยรถ บัสในการเดินทางไปที่ต่างๆในฮอกไกโดนะคะตัวนี้ก็จะสะดวกดีเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่า หลายๆจุดที่เป็นจุดท่องเที่ยวของเอ่อของตัวฮอกไกโดเนี่ยรถไฟเนี่ยไปไม่ถึงนะคะพอนั่งรถไฟไปไปถึงสถานีที่ใกล้ที่สุดแล้วหรือเป็นสถานีที่เป็น terminal หรือเป็นสถานีที่เป็นศูนย์กลางของโซนนั้นๆนะก็ต้องนั่งรถต่อออกไปอยู่ดีนะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็น choice ที่ที่น่าสนใจนะคะในการเลือกใช้การเดินทางในฮอกไกโดนะคะ อีก pass หนึ่งที่เป็น pass ที่ใหญ่กว่าครอบคลุมกว้างกว่านะคะหลักๆคือครอบคลุมกว้างกว่าไกลกว่านะคะก็เขาจะชื่อว่า Hokkaido Budget Bus Pass นะคะอันแรกเรียกว่า Intercity Bus Pass นะคะ แบบที่สองจะเป็น Hokkaido Budget Bus Pass นะคะ ก็สามวันนะคะมีสามวันห้าวันสามวันราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนนะคะห้าวัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เยนนะคะ ตัวนี้ได้ทั่วเกาะเลยค่ะตั้งแต่ตั้งแต่ ฮาโกดาเตะนะคะไปจนถึงนู่นเลยค่ะไปจนถึงคูชิโร่ไปจนถึง โอบิฮิโร่โซนไกลๆที่ออกไปทางตะวันออกที่ อย่างที่บอกค่ะไปในโซนที่เป็นแบบจะไปลงเรือตัดน้ำแข็งในช่วงที่เป็นหน้าหน้าหิมะนะคะแต่ว่าก็ต้องอตรวจสอบก่อนนะคะถ้าเกิดว่าฮอกไกโดถ้าเกิดเป็นโซนที่เป็นหิมะตกเยอะๆบางวันเขาอาจจะมีการยกเลิก เส้นทางการเดินรถได้นะคะแล้วแต่แล้วแต่เคสแล้วแต่วันแล้วแต่อากาศณขณะนั้นนะคะแต่ โดยปกติแล้วพวกนี้จะรู้ล่วงหน้านะคะก็จะประกาศให้ทราบล่วงหน้านะคะตัวนี้ ก็จะเป็นอีกหนึ่งพาสที่ เป็นการให้อิสระในการใช้รถ บัสระหว่างเมืองนะคะอันนี้ก็จะเป็นสองแบบนะคะ Hokkaido Intercity Bus Pass กับ Hokkaido Budget Bus Pass นะคะง่ายๆก็คือว่า ถ้าซื้อเป็นเป็นแบบ Hokkaido Budget Bus Pass แล้วเนี่ยก็ใช้ครอบคลุมของ Hokkaido Intercity Bus Pass ด้วยนะคะก็คือ พาสที่ใหญ่กว่าสามารถจะใช้เส้นทางของ ของโซนที่ที่เล็กกว่าได้นะคะแต่ไอไอ bus pass ที่เป็นอันเล็กเนี่ยจะใช้ครอบจะใช้ของบัสใหญ่ไม่ได้นะคะอันความต่างก็มีอยู่ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็เลือกดูค่ะว่าเรา ต้องการจะเดินทางไปตรงไหนนะคะ อย่างเช่นแบบบางทีเดินทางไปโอตารุเดินทางไปนิเซโกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็นิยมเดินทางโดยรถบัสกันนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเวลาที่เราเดินทางจากนิเซโกะไปที่อื่นนะคะต่อไปจากที่ต่อไปที่อื่นอีกเนี่ยก็เดินทางโดยบัสก็จะสะดวกนะคะส่วน ในเว็บนะคะเขาจะมีตัวแนะนำเส้นทางตัวอย่างไว้ให้เลยนะคะว่าถ้าสมมุติเราคิดไม่ออกว่าเราจะจะจะใช้บัสจะใช้พาสยังไงนะคะก็ลองศึกษาดูว่าเขาแนะนำเส้นทางยังไงนะคะเพื่อว่า เขาก็จะมีค่ะว่าสมมุติว่าเรา plan ว่าหนึ่งวันหรือสองวันที่เราจะไปเที่ยวโดยใช้ bus pass ตัวนี้เราไปไหนได้บ้างแนะนำเส้นทางที่มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันแล้วก็เขาก็จะบอกแม้กระทั่งว่าในการที่เราใช้ bus pass เนี่ย ถ้าไปแบบนี้แล้วเนี่ยส่วนที่เราต้องจ่ายเพิ่มคืออะไรบ้างส่วนที่เราไม่ไม่ครอบคลุมคืออะไรนะคะเขาก็จะแนะนำหมดเลยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวในเว็บไซต์ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็บอกมาได้อย่าง น่าสนใจนะคะอย่างเช่นการมีมีทริปอย่างทริปตัวอย่างอย่างเช่นว่า ถ้าไปโซนที่เราจะเที่ยวที่ซัปโปโรและโอตารุเนี่ยเราสามารถจะใช้ bus pass ตัวเนี้ย นะคะไม่ว่าจะเป็นสองตัวนี้ตัวใหญ่หรือตัวเล็กนะคะเราเรียกว่าตัวใหญ่ตัวเล็กละกัน จะเดินทางได้ยังไงบ้างมีช่วงเวลาไหนที่ควรเดินทางนะคะ แล้วแวะที่ไหนได้บ้างนะคะตัวนี้เขาก็จะมีซัปโปโรโอตารุนะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าจะเดินทางไปถึงฟูราโน่นะคะจากซัปโปโรไปฟูราโน่เดินทางไปยังไงนะคะ จากซัปโปโรเองนะคะเที่ยวในเมืองเลย เที่ยวในโซนที่เป็นในในตัวเมืองของซัปโปโรมีอะไรน่าชมบ้างนะคะก็จะมีแนะนำหรือว่าแม้กระทั่งการไปไกลๆนะคะอย่างเช่นชาโกตันหรือบิคุนิเนี่ยนะคะซึ่งก็ไกลออกไปเนี่ยควรจะไปช่วงเดือนไหนแล้วก็ จะไปที่ไหนได้บ้างเขาก็มีแนะนำมานะคะมีแม้กระทั่งการแนะนำการไปลงเรือชม ตรงอ่าวตรงตรงที่เป็นโซนที่เป็นทะเลตรงนู้นนะคะไกลๆออกไปก็สามารถจะ วางแผนได้นะคะนอกจากนี้ยังมีทริปที่เป็นทริป ทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ บี เอ ฟูราโน่นะคะในช่วงซัมเมอร์อะไรพวกนี้เป็นต้นก็ จะแวะที่ไหนได้บ้างแวะที่บลูพอนแวะที่ นู่นนี่นั้นนะคะแวะที่ฟูราโน่แวะที่ นิงเกิลเทเรสนะคะของฟูราโน่แถบนั้นก็จะ ไปได้ยังไงได้บ้างนะคะก็แนะนำมาให้ซึ่งค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็น่าสนใจนะคะทีนี้เรามาดูการจองกันค่ะว่า เคล็ดลับหรือเกร็ดในการจองมีอะไรบ้างอย่างที่บอกไปแล้วนะคะต้องเป็นผู้ที่ถือพาสปอร์ตต่างประเทศเท่านั้นนะคะจะเป็นคนทำงานอย่างนั้นก็ได้จะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจะเป็นนักเรียนชั่วคราวนะคะที่ไปเรียนอยู่ที่นั่นก็ได้นะคะซื้อได้หมดเลยตราบใดที่เราไม่ได้ถือวีซ่าเอ้ยเราไม่ได้ถือพาสปอร์ตญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ต้องซื้อที่ออนไลน์ก็คือต้องสมัครสมาชิกของเว็บไซต์ก่อนนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท บัส ดอท ฮอกไกโดเอ็กซ์ ดอท คอม นะคะเว็บนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นเป็นหลายอย่างเป็นทั้งขายตัวพาสนะคะเป็นที่ให้จองให้จองอ่า reserve seat นะคะสำหรับสำหรับ route รถบัสที่ต้องจองนะคะมันจะมีบัสที่ต้องจองที่นั่งและบัสที่ไม่ต้องจองที่นั่งนะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเป็นบัสที่ไม่ต้องจองที่นั่งเราไปรอที่จุดจอดนะคะเราต้องเช็คจุดจอดดีๆนะคะเพราะว่าจุดจอดรถที่เป็นรถบัสเนี่ย ในแต่ละเส้นทางเนี่ยเขาจะมีข้อมูลอยู่ในนั้นว่าจุดจอดที่ไหนบ้างแล้วเราก็หาแผนที่ดูว่าจุดจอดแต่ละที่นั้นอยู่ที่ไหนนะคะเราไปตามแผนที่เลยค่ะเพราะว่าบางที่เนี่ยจุดจอดไม่ใช่เป็นจุดที่ใหญ่โตอะไรบางทีเป็นเหมือนเป็นที่เป็นเป็นจุดจอดรถเมล์ปกติอย่างเงี้ยค่ะจอดแป๊บเดียวนะคะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นท่าไม่ใช่เป็น bus terminal ใหญ่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาหาเราต้องหาดีๆแล้วก็ถ้าสงสัยเนี่ยควรจะถามคนแถวนั้นนะคะเพราะบางจุดเนี่ยหาไม่เจอจริงๆก็เคยเจอประสบการณ์มาแล้วว่าหาจุดจอดรถไม่เจอที่ไหนได้มันเป็นแค่แบบเป็นคอกเล็กๆที่ให้นั่งรอที่รอรถเฉยๆ นะคะสำหรับรถที่เขามาจอดแล้วเป็นรถที่ไม่ต้อง reserve นะคะก็คือสามารถจะไปยืนตรงนั้นน่ะ ได้เลยแล้วก็รอขึ้นรถแล้วก็เราแสดงตัว pass แล้วขึ้นรถได้เลยนะคะคนขับรถแล้วเขาเขาจะเข้าใจว่าเราถือ pass แล้วเขาก็ไม่เรื่องไม่เขาตรวจแค่ว่าเราเรามี pass แล้วเราก็ขึ้นรถไปเลยหาที่นั่งได้เลยนะคะ ตัวนี้ อย่างที่บอกแล้วนะคะหนึ่งคนซื้อได้ maximum นะคะรวมตัวเองด้วยคือสิบใบเพราะฉะนั้นจองได้คือหนึ่งตัวเองนะคะแล้วก็จองให้เพื่อนอีกเก้าใบ นะคะอีกเก้าคนหนึ่งคนจะได้หนึ่ง pass นะคะแต่หนึ่งคนจะซื้อหลาย pass ก็ได้อย่างเช่นแต่ว่าต้องไม่ซ้ำเวลากัน นะคะอาจจะซื้อ pass แบบ Intercity หนึ่งใบแล้วก็ซื้อ pass แบบที่เป็น เป็น budget อีกหนึ่งใบเอามาต่อกันก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะคะไม่ไม่ไม่จำกัดว่าจะซื้อกี่ใบแต่แต่แต่ช่วงใบช่วงการใช้ของแต่ละใบเนี่ยต้องกำหนดระยะเวลาในการใช้ไว้ว่าเราจะเริ่มใช้วันไหนนะคะแล้วก็จะต้องไม่ overlap กันนะคะ อ่าต้องอ่า แล้วเมื่อเมื่อเมื่อเราเข้าไปซื้อแล้วเนี่ยเราจะได้ account ถูกไหมคะพอเราได้ account ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้น my เมนูที่เป็น my page ขึ้นมาในเมนู my page ก็จะคล้ายๆการจองตั๋วเครื่องบินนะคะก็คือว่าใน my page เราจะจัดการของเราได้เราจัดการตัว pass ของเราได้อย่างเช่นการที่เราจะไป reserve ตัวที่นั่งนะคะก็ได้หรือว่าเราจะ reserve เอ่อ reserve night bus ก็ได้อยู่ในนั้นนะคะมันจะระบุระบุไว้เลยนะคะว่าเราว่าเราเอ่อเราจองไว้นะคะแล้วเราก็จะใช้ตัวเนี้ยมาเป็นตัวขึ้นรถนะคะ เวลาที่จองมาแล้วเราจะได้ e-ticket ก่อนหมายถึงว่าซื้อนะคะซื้อออนไลน์ซื้อออนไลน์เท่านั้นซื้อที่เคาน์เตอร์ไหนๆก็ไม่ได้เลยไม่มี agent ขายเลยนะคะไม่เหมือน ไม่เหมือน เจ อาร์ Pass นะคะที่จะซื้อที่ที่ ที่เป็นบริษัททัวร์ที่อยู่ในเมืองไทยได้หรือว่าจะซื้อผ่านเคาน์เตอร์ที่ที่ไหนก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะแต่ว่าตัวนี้จะต้องซื้อทางออนไลน์เท่านั้นที่เว็บไซต์นี้เท่านั้นนะคะแล้วก็จ่ายด้วยบัตรเครดิตได้พอซื้อเสร็จเราจะได้เป็น e-ticket มาแล้วเราก็เอา e-ticket เนี่ยไปแลกนะคะเวลาไปแลกเนี่ยสมมุติเราซื้อสิบใบให้ให้เราหนึ่งคนแล้วก็เพื่อนอีกเก้าคนเนี่ยเราต้องเอาพาสปอร์ตของทุกคนไปแล้วก็เราไปแลกแทนเพื่อนได้นะคะแต่ต้องเอาพาสปอร์ตไปหมดทุกคนนะคะ เอ่อตอนที่ ข้อจำกัดหรือว่ามีคอมเมนต์อย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาใช้ตัวตัวตัวเว็บไซต์ตัวนี้มันจะไม่มี confirm อีเมลกลับมาให้เรานะคะเขาบอกว่าการเช็คสถานะทุกอย่างให้กลับไปเช็คที่ My Page เท่านั้นเขาจะไม่มีการที่แบบส่งอีเมลมาเตือนเราว่าเราได้จองอันนู้นอันนี้อันนั้นไว้อะไรอย่างนี้ไม่มีนะคะเราต้องเข้าไป เข้าไปดูจาก My Page แทนนะคะในเมนู My Page ในในเว็บไซต์นั้นแทนนะคะเราก็จะบริหารจัดการเหมือนกับเป็นเป็นตั๋วเครื่องบินอย่างเงี้ยค่ะก็ไปบริหารจัดการได้นะคะ เอ่อแล้วก็ สำหรับการรับตัว pass จริงๆนะคะมันจะมี location ให้ เขาจะแจ้งว่ามี location กี่ที่ที่ให้ไปรับได้ส่วนใหญ่ก็คือจะไปรับที่ซัปโปโรนะคะซัปโปโรจะจะไปรับที่สถานีซัปโปโรนะคะ เจ อาร์ ซัปโปโรนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเราก็ต้องศึกษาหา location ในการรับตั๋วให้ดีๆในการเดินแล้วก็ดูเวลาด้วยว่าเขาเปิดกี่โมงนะคะที่จะไปรับตั๋วอย่าไปรับตั๋วถ้ามีเวลาเนี่ยเอ่อเราควรจะไปรับไปแลกอะค่ะไปแลกตั๋วเนี่ยก่อนที่วันเราจะใช้ตั๋วหนึ่งวันนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินทางสมมติเราเริ่มใช้ตั๋ววันที่สิบหกเมษายนนะคะแล้วเราคาดหวังว่าเราจะไปแลกตั๋วตั้งแต่ตอนเช้าเป็นสิบหกเมษายนอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่เปิดก็ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราถ้าเกิดว่าเราไปชนตัวเทศกาลนะคะช่วงปีใหม่หรืออะไรก็ตามที่เราไปซื้อตั๋ว ช่วงนั้นเนี่ยแล้วเราจะไปแลกเนี่ยเราต้องเช็คเวลาเนี่ยของ เราต้องเช็คเวลาของของออฟฟิศที่จะไปรับตั๋วดีๆนะคะแล้วก็ไปรับล่วงหน้านะคะเราอาจจะไปรับล่วงหน้าหนึ่งวันสองวันก็แล้วแต่ที่เราสะดวกจะไปนะคะเช็คเวลาก่อนนะคะ ยกเลิกได้ก่อนถึงวันที่ที่กำหนดไว้ในตั๋วอย่างเช่นเราซื้อตั๋วไว้เราระบุว่าเราจะใช้วันที่สิบเจ็ดเมษายนนะคะเราจะยกเลิกได้ก็คือต้องเป็นสิบหก สิบเจ็ดยกเลิกไม่ได้แล้วนะคะศูนย์เปล่าเลยนะคะ แล้วก็ซื้อได้เนี่ยหกสิบวันล่วงหน้านะคะอย่างสมมติเราจะไปเที่ยว เอ่อเราจะไปเที่ยวหน้าร้อนนะคะเดือนกรกฎาเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปิดนะคะเขาจะขายก็คือหกสิบวันล่วงหน้านะคะ เอ่อแล้วก็อย่างที่บอกไปแล้วคือซื้อสองแบบต่างกันก็ได้สำหรับหนึ่งคนนะคะผสมกันได้แต่ต้องไม่ overlap กัน นะคะ แล้วก็เวลาจองนะคะจองจองที่นั่งหรือจองการใช้รถนะคะเขามีการจองใช้รถได้เนี่ยต้องเอ่อควรจะจองเนี่ยสองสัปดาห์ล่วงหน้านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นช่วงเวลาที่เป็น เอ่อเป็น high season นะคะก็ยิ่งต้องจองเอ่อล่วงหน้าหน่อยนะคะ เอ่อนอกจากนี้อีกอย่างหนึ่งคือการเช็คตารางการเดินรถนะคะแต่ละสายเขาจะมีเวลาระยะเวลาในการเดินรถนะคะซึ่งค่อนข้างจะแม่นยำนะคะแต่ข้อหนึ่งที่จะเราจะไม่ค่อยรู้ก็คือว่า summer timetable กับ winter timetable นะคะเวลาเดินรถของช่วงเวลาที่เป็นหน้าร้อนกับหน้าหนาวเนี่ยต่างกันเราอย่าไปดู เราอย่าไปดูผิดเราอย่าอย่าไปคิดว่ามันมันใช้ตารางเดียวกันนะคะหน้าร้อนกับหน้าหนาวใช้ตารางคนละตารางนะคะต้องดูดีๆว่าเป็น summer หรือเป็น winter นะคะเนื่องจากในหน้าหนาวเนี่ย ตัวอากาศในในในฮอกไกโดนะคะสี่โมงเย็นเนี่ยมืดแล้วนะคะสี่โมงครึ่งเนี่ย พระอาทิตย์ก็เริ่มเริ่มไม่ไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนะคะข้างนอกเนี่ยห้าโมงเย็นมืดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตารางเวลาการเดินรถเนี่ยก็จะต่างกันระหว่าง summer กับกับ winter นะคะต้องดูดีๆกระเป๋าเราขึ้นรถได้ไหมนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องดูเวลาที่เราเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางนะคะกระเป๋าทั้งสองใบนะคะไม่ว่าจะเป็นเล็กใหญ่ก็ตามแต่ละแต่ละแต่ละการเดินทางแต่ละประเภทเนี่ย allowance ของเรื่องกระเป๋านี่ต่างกันต้องดูดีๆนะคะต้องดูดีๆ ก็สำหรับ Hokkaido Bus Pass นะคะ กระเป๋าสองใบต้องไม่เกินสามสิบกิโล นะคะแล้วก็ dimension นะคะทุกด้านจะต้องไม่เกินสองเมตรหรือสองร้อยเซนติเมตรนะคะตัวนี้เป็นข้อจำกัดนะคะ แล้วก็ ถ้าหายแล้วคือหายเลยนะคะ ไม่สามารถจะไปเคลมได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องรักษายิ่งชีพนะคะตัว Bus Pass นี้ก็ต้องต้องเก็บไว้ให้ดีเก็บไว้กับตัวแล้วก็อาจจะใช้เป็นสาย คล้องไว้ในกระเป๋านะคะซึ่งจะสะดวกในการที่หยิบออกมาแล้วก็มาใช้ได้สะดวกนะคะหายแล้วหายเลยนะคะไม่สามารถจะไปขอบัตรบัตรใหม่ได้นะคะแล้วก็คนจองคนจองนะคะต้องเป็นคนไปเอาเองไปเอาไปแลกตั๋วเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่เป็นคนจองใช้ชื่อเป็นคนจองก็คงต้องเป็นคนที่ บริหารจัดการในทริปนะคะเป็นคนที่คล่องตัวหน่อยว่าจะต้องเป็นคนประสานงานในการไปไปแลกไปแลกตั๋วนะคะแล้วก็ มามาใช้ด้วยกันแล้วก็เดินทางไปด้วยกันนะคะ สำหรับรถรถ intercity หรือว่า เป็นรถระหว่างเมืองเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปแล้วนะคะบางคันก็มีห้องน้ำข้างบนรถบางคันก็ไม่มีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็น non reserve ปุ๊บเนี่ย ว่างตรงไหนนั่งตรงนั้นนะคะ position ของการนั่งก็อาจจะไม่ค่อย ถูกใจเรานักบางทีเราจะต้องนั่งแบบติดริมทางเดินหรืออาจจะต้องนั่งแถวหลังซึ่งเราไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทำใจในระดับหนึ่งที่การใช้เป็น pass แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวบัส ปลอดภัยค่ะไว้ใจได้นะคะแล้วก็ระยะเวลาในการเดินทางเนี่ยในเรื่องเวลาญี่ปุ่นเป็นที่เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วว่าเป็นเป็นการเดินทางที่ตรงต่อเวลาเพราะฉะนั้น ของเขาก็ยังสามารถจะ ยึดถือตารางเวลาได้เป็นอย่างดีนะคะไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลทนะคะ ตรงเวลามากนะคะการไปรอเพราะฉะนั้นการไปรอเนี่ย ต้องไปรอตามเวลาที่กำหนดนะคะเขาจุดจอดแต่ละจุดเนี่ยมันจะเป๊ะมากนะคะก็ต้องก็ต้องต้องไปตรงเวลานะคะไม่ไม่ ไปสายก็คือต้องรอขบวนไม่ใช่ขบวนนะเป็นคันถัดไปเลยซึ่งไม่รู้ว่าเราก็ต้องบริหารนะคะว่าถ้าเกิดเราพลาดคันนี้แล้วเนี่ยคันต่อไปเนี่ยจะกี่โมงหรือว่าคันนี้ที่ ที่จะออกที่เราตั้งหมายตาไว้เนี่ยมันเป็นมันเป็นคันสุดท้ายของวันนั้นหรือเปล่านะคะส่วนตัวเคยใช้ เคยใช้ขึ้นที่โนโบริเบสึนะคะก็เป็นจุดจอดเล็กๆหาตั้งนานกว่าจะเจอนะคะแล้วก็เป็น non reserve ขึ้นไปก็ต้องแยกย้ายกันนั่งนะคะกลุ่มทั้งหมดหกคนก็แยกกระจายกันนั่งนะคะแต่ว่าทุกอย่างเงียบสงัดนะคะหลับได้เลยนะคะระหว่างทางสบายมากนะคะก็อันนี้เป็น วิธีการใช้ Hokkaido Bus Pass ที่ เอามาแนะนำกันนะคะเผื่อเป็นทางเลือกในการ เดินทางในเกาะฮอกไกโดอีกทางเลือกหนึ่งนะคะฝากไว้ค่ะสำหรับการ วางแผนเที่ยวฮอกไกโดนะคะแล้วก็ครั้งหน้าจะมีอะไรมาฝากกันลองติดตามอีกทีนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามทั้งหมดห้าสิบกว่า อี พี แล้วนะคะแล้วก็ฝากติดตาม อี พี ต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ